ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดคุย กันเรื่องการซื้อรถยนต์นะฮะ จะมีผู้ขายกับผู้ซื้อใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายรถยนต์กันแต่ว่าผู้ขายเนี่ย ไม่ยอมส่งมอบเอกสารชุดจดทะเบียนนะครับเอกสารชุดจดทะเบียนเนี่ย ผู้ซื้อนะครับจะสามารถฟ้องเอาเอกสารชุดนี้ จากผู้ขายได้หรือไม่นะครับอันนี้คือที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะ อันนี้นะครับผมนำมาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่แปดศูนย์สองปีสี่หกนะครับ มีตัวละครสามตัวนะครับหลักๆในหนึ่งในสองกับในสามนะครับ ในหนึ่งเนี่ยไปซื้อรถจากนายสองนะครับ ไปซื้อรถจากนายสองทีนี้ นายสองก็ไม่ได้มอบเอกสารชุดจดทะเบียนให้นะไม่ได้มอบให้นายหนึ่งนะครับต่อมานะครับนายหนึ่งก็เอามาขายต่อให้นายสามนะครับ เนี่ยนะขายต่อให้นายสาม นายสามก็ต้องการเอกสารชุดจดทะเบียนเหมือนกันนะครับก็ทวงไปยังนายหนึ่งนายหนึ่งก็ไม่ไม่ทำอะไรนะทวงไปยังนายสองนะครับนายสองก็ปฏิเสธนะครับไม่ยอมส่งมอบเอกสารให้แล้ว ประเด็นคือนายสามเนี่ยสามารถฟ้องนายสองได้ไหม ฟ้องนายหนึ่งได้ไหมแล้วก็ฟ้องให้ส่งมอบเอกสารชุดจดทะเบียนเนี่ย ได้ไหมนะฮะอันนี้คือประเด็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับไปดูบทบัญญัติ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับจะอยู่ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะมาตราสองสามสามนะครับเขาบอกว่า ถ้าลูกหนี้นะครับขัดขืนนะฮะไม่ยอมใช้สิทธิเรียกร้องนะครับ หรือเพิกเฉยเสียไม่ยอมใช้สิทธิเรียกร้องนะครับ เป็นเหตุให้เจ้าหนี้เสียประโยชน์ไซนะครับท่านว่าเจ้าหนี้จะใช้สิทธิเรียกร้องนั้นในนามของตนเองแทนลูกหนี้ เพื่อ ป้องกันสิทธิ์ของตนในมูลหนี้นั้นก็ได้นะครับ อ่านตัวบทท่านจะงงๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าเมื่อไปเจอคำพิพากษาศาลฎีกาท่านจะเข้าใจนะฮะท่านจะเข้าใจ มีอีกหนึ่งมาตรานะครับมาตราสองสามสี่นะครับ เจ้าหนี้นะฮะผู้มีสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นั้นจะต้องขอหมายเรียกลูกหนี้ให้เข้ามาในคดีด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวคำพิพากษากันนะครับก่อนไปดูคำพิพากษามาทวนข้อเท็จจริงนิดนึงนะครับ นายหนึ่งนะครับซื้อรถจากนายสองนะครับนายสองเนี่ย ไม่ยอมส่งมอบเอกสารชุดจดทะเบียนให้กับนายหนึ่งนะครับต่อมา นายหนึ่งเอารถยนต์มาขายต่อให้กับนายสาม นายสามก็อยากได้เอกสารชุดนี้นะครับนายสามก็เลยทวงนายหนึ่ง นายหนึ่งเฉยนะครับ ทวงเอากับนายสองนะนายสองก็ปฏิเสธนะครับแบบนี้ นายสามจะฟ้องนายหนึ่งนายสองได้หรือไม่นะครับ ฟ้องให้ส่งมอบเอกสารได้ไหมนะฮะ ถ้าฟ้องได้เพราะอะไรนะครับ เราไปดูคำวินิจฉัยของศาลกัน ศาลนะครับท่านบอกว่าอย่างนี้ท่านสรุปข้อเท็จจริงบอกว่า ในหนึ่งเนี่ย ซื้อรถยนต์พิพาทมาจากนายสองนะครับในหนึ่งซื้อมาจากนายสองก่อนนะ สองนะครับหนึ่งนะครับซื้อมาจากนายสองนะครับ นายสองเนี่ยเป็นผู้ขายนะครับมีหน้าที่ต้องส่งมอบตัวที นายสองนะครับเป็นผู้ขายนะฮะมีหน้าที่ต้องส่งมอบเอกสารชุดจดทะเบียนให้แก่นายหนึ่งนะครับ นายหนึ่งก็เป็นผู้ขายเหมือนกันก็คือขายให้กับนายสามนะครับ นายหนึ่งในฐานะผู้ขายรถยนต์คันพิพาทให้แก่นายสามก็มีหน้าที่ต้องส่งมอบเอกสารดังกล่าวให้แก่นายสามผู้ซื้อเช่นเดียวกันนะครับ แม้นายสามจะไม่มีนิติสัมพันธ์กับนายสองโดยตรงนะครับหนึ่ง สามกับสองเนี่ยไม่ได้ทำสัญญงสัญญาอะไรกันเลยนะนะฮะ หนึ่งเนี่ยทำสัญญากับสอง หนึ่งกับสามนะครับสองกับสามนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะ ศาลวินิจฉัยว่า แม้นายสามจะไม่มีนิติสัมพันธ์กับนายสองโดยตรงแต่เมื่อได้ความว่านะครับนายสามเนี่ยทวงนะครับทวงในหนึ่งแล้วก็ทวงในสองนะครับให้ส่งมอบเอกสารดังกล่าวแล้วนะครับ นายสองปฏิเสธนะครับนายหนึ่งเพิกเฉยนะเฉยนะครับย่อมถือได้ว่าไอ้ นายหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นลูกหนี้ลูกหนี้ในการส่งมอบเอกสารนะฮะไม่ยอมใช้สิทธิเรียกร้องนะครับเป็นเหตุให้ตัวในสามเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ต้องเสียประโยชน์นะครับก็คือเอาไปต่อภาษีเอาไปอะไรไม่ได้นะโอนรถไม่ได้นี่นะครับ ไม่สามารถจดทะเบียนและเสียภาษีรถยนต์ได้นะครับ การที่นายสามฟ้องนายสองจึงเป็นการใช้สิทธิเรียกร้องของนายหนึ่ง ที่มีต่อนายสองในนามของตัวเองนะครับเพื่อให้นายสองชำระหนี้ ด้วยการส่งมอบเอกสารดังกล่าวได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสองสามสาม ประเด็นที่ผมตั้งไว้ก็คือ นายสามเนี่ยจะฟ้องนายหนึ่งกับนายสองได้หรือไม่คำตอบคือ ฟ้องได้แล้วก็ ฟ้องให้ส่งมอบเอกสารได้หรือไม่ฟ้องได้นะครับ ทีนี้ ประเด็นต่อมา และนะครับ มาตราสองสามสี่นะครับ ให้เจ้าหนี้เนี่ยผู้ใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้เนี่ยเจ้าหนี้ก็คือ ในหนึ่งนะครับลูกหนี้ก็คือในสองนะครับจะต้องขอหมายเรียกลูกหนี้เข้ามาในคดีด้วยนะครับเพื่อให้ลูกหนี้ รักษาสิทธิ์ของตนนะฮะ ที่จริงนะกฎหมายเขาบอกว่าให้หมายเรียกเข้ามานะครับแต่ฎีกานี้บอกว่า นายสามเนี่ยไม่จำเป็นต้องหมายเรียกก็ได้ฟ้องเลยนะครับสามารถฟ้องนายสองได้เลยนะครับเข้ามาในคดีได้เลย แทนการขอให้ศาลออกหมายเรียกได้นะฮะ ได้คำตอบไปแล้วนะนะครับ สรุปนะครับประเด็นแรกนะฮะประเด็นที่หนึ่งคือผู้ซื้อเนี่ยจะฟ้องให้ผู้ขายนะครับ ส่งมอบเอกสารชุดจดทะเบียนได้หรือไม่อันนี้มีผู้ขายสองช่วงนะช่วงแรกก็คือไอ้นายสองขายให้นายหนึ่งนะครับต่อมานายหนึ่งขายให้นายสามนะครับ ผู้ ผู้ขายก็คือนายสองกับนายหนึ่ง ตัวผู้ซื้อเนี่ยให้ผู้ขายก็คือนายสองและนายหนึ่งเนี่ย ส่งมอบเอกสารชุดจดทะเบียนได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับ ประเด็นที่สอง ผู้ซื้อฟ้องใครได้บ้างโดยอาศัยมาตราใดนะครับคำตอบก็คือผู้ซื้อเนี่ยฟ้องผู้ขายคนที่ตัวเองทำสัญญาด้วยก็ได้ ฟ้องกับ คนขายคนแรกฟ้องคนขายคนแรกก็ได้นะครับฟ้องได้ทั้งสองคนเลยนะครับโดยอาศัยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสองสามสามแล้วก็สองสามสี่นะฮะ สองมาตรานะครับ สรุปนะครับถ้าเกิดว่ามีการขายรถกันหลายทอดนะครับเช่น ผู้ขาย คนที่หนึ่ง ผู้ ขายคนที่สองนะครับ เนี่ย คนนี้ซื้อมาจากคนนี้นะครับ แล้วก็ตก มาคนที่สามนะครับคนนี้เป็นคนผู้ซื้อ รายสุดท้าย ถ้าเกิดว่า ผู้ซื้อไอ้คนที่สามเนี่ยไม่ได้เอกสารในการจดทะเบียนเอกสารชุดในการจดทะเบียนนะครับ ผู้ซื้อเนี่ยคนที่สามเนี่ยสามารถฟ้องคนนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นคู่สัญญากัน คนนี้ฟ้องคนนี้ก็ได้แม้จะไม่ได้เป็นคู่สัญญากันก็ตามนะครับนี่คือข้อสรุปนะฮะโอเคนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ